ฝันเห็นตาลปัตร ฝันเห็นตาลปัตร ฝันว่าถวายตาลปัตร ฝันเห็นพระถือตาลปัตร ฝันเห็นสงฆ์นั่งในงานบุญ ถือด้ามตาลปัตร มีชาวบ้านมากมายมารวมตัวกันรับบุญที่วัด ทำนายว่า จะได้รับชื่อเสียง จะกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน เป็นไปในทางที่ดี จะได้เป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก จากสิ่งที่เราทำ เช่น ทำลายขายของ ทำช่อง YouTube แล้วปัง มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหาร และได้รับเงินเดือนเพิ่ม คนทำธุรกิจจะค้าขายรุ่งเรือง มีแต่คนมารุมซื้อ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เฮงเฮงปังปัง เลขเสี่ยงโชค 810 819 889 89 19 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ